งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาค่ะ แล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ วันปิด World Tour ของ blackpink หลังจากที่พวกเธอตระเวนทัวร์คอนเสิร์ตมาแล้วรอบโลกนะคะ กว่า 70 รอบ 22 ประเทศ โดยใช้เวลาประมาณ 11 เดือนด้วยกันนะที่ผ่านมาค่ะ พร้อมกับ blackpink ตอนนี้ก็หมดสัญญากับ YG แล้วใช่ไหมหลายคนก็เลยรอค่ะว่าเอ๊ะวันนี้ blackpink บอกว่าจะแถลงนะ จะแถลงว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับต่อสัญญาหรือเปล่า ซึ่งสรุปใจความได้ว่าก็คือยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการต่อสัญญานะคะ แต่ว่ามีการพูดถึง blackpink Forever ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าจะมี blackpink ตลอดไปนะ โดยเจนนี่ก็บอกว่าเราเนี่ยจะเป็น blackpink นะคะที่ยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นในอนาคต โรเซ่เองก็บอกว่าในอนาคตเนี่ยก็จะพยายามเต็มที่เพื่อที่จะเป็น blackpink ที่เจ๋งยิ่งกว่าเก่านะคะสองคนนี้ส่วนตัวคิดว่าน่าจะต่อแล้วหรือเปล่า คือเหมือนกับว่าเดี๋ยวจะกลับมาอีกนะ จะกลับมาอย่างเข้มแข็งอะไรแบบนี้ค่ะ แต่น้องลิซ่าเนี่ยไม่แน่ใจเนาะ เห็นเธอมีการวิ่งไปหยิบโพยนะคะ ที่จดในมือถือเอามาอ่านให้กับ Blink ฟังค่ะ โดยบอกว่าเราเนี่ยอยู่ด้วยกันมา 2,591 วันแล้วนะ คือถ้าไม่มี Blink ก็คือจะไม่มีน้องอะไรแบบนี้ค่ะ คือถ้าไม่มี Blink ก็คือจะทำแบบนี้ไม่ได้ มายืนตรงนี้ไม่ได้เนาะ ก็ไม่ว่าที่ผ่านมาค่ะ ไม่ว่าวันที่ดีหรือว่าวันที่ไม่ดีเนี่ย ก็คือคอยเป็นกำลังใจให้กับเธอเสมอ เธอก็เลยขอบคุณค่ะ ที่ทำให้ช่วงวัยอายุ 20 ปีของเธอนั้นนะ เปล่งประกายแบบนี้นะคะ รวมถึงก็มีการขอบคุณ Blink ค่ะ แต่ก็ไม่ได้บอกอะไรต่อจากนั้นเนาะ เกี่ยวกับสัญญาค่ะ ก็สรุปได้ว่าตอนนี้ blackpink ก็ จะอยู่กับคุณตลอดไป แต่ก็ไม่สัญญาค่ะว่าจะกลับมาแบบนี้อีกเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็จริงๆ พี่จีซูเนี่ยจะเป็นคนแรกเลยนะที่พูด แต่ก็คือพูดขอบคุณ Blink นะคะ กับทีมงานซะมากกว่า แล้วก็มีการขอบคุณ Blink นะคะ ทุกๆประเทศเลยอะค่ะ ที่เคยได้ไปเจอกันมานะ สรุปวันนี้ก็เป็นการพูดแบบกลางๆค่ะว่าเดี๋ยวจะกลับมา แต่ก็ไม่สัญญาค่ะว่าจะเป็นตอนไหนเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่า จะเป็น blackpink แบบนี้ตลอดไปนั่นเอง ก็เห็นมีข้อความขึ้นเนาะในงานคอนเสิร์ตด้วยเหมือนกันนะตอนช่วง sound check นะคะ ก็มีการขึ้นค่ะ บอกว่าขอบคุณสำหรับการทำงานอย่างหนักในปีที่ผ่านมา แล้วก็มีเขียนว่า blackpink Forever นะคะ เหมือนจะบอกว่าจะเป็นตำนานแบบนี้ไปตลอดอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวก็คงจะต้องรอ YG นะมาแถลงการอีกทีนึงนะคะ ก็เห็นสาวๆก็ เหมือนฮึบๆเนาะ เหมือนจะกลั้น ไม่ให้น้ำตาไหลอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ตลอดที่มีการพูดคุยอะค่ะ คุณผู้ชมคิดว่ายังไงก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็คือสำหรับวันนี้เท่าที่ฟังนะก็คือเหมือนพวกเธอตอบแบบกลางๆเท่านั้นเองนะคะ ยังไม่ได้พูด ในเรื่องของสัญญาแต่อย่างใดค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า